คุณรู้หรือไม่ โรคหลอดเลือดสมองเป็นกลุ่มโรคที่สำคัญเป็นอันดับ 3 ของประเทศ อาจนำไปสู่การเสียชีวิต หรือทำให้เกิดความพิการและค่าใช้จ่ายในการรักษาที่สูง แต่ตอนนี้มีทางออก โรงพยาบาลศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ร่วมกับชมรมหมอลำเรื่องต่อกลอน คณะหมอลำ และศิลปินเพลงเพื่อชีวิต ขอเชิญคุณมาร่วมกิจกรรม Hope for Health มหกรรมคอนเสิร์ตการกุศลเพื่อผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง มาร่วมสร้างความสุขและช่วยเหลือผู้ป่วยในวันที่ 7 กันยายน 2567 นี้ ที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น รายได้ทั้งหมดมอบให้กับโรงพยาบาลศรีนครินทร์ไม่มีหักค่าใช้จ่าย ดูข้อมูลเพิ่มเติมและจองบัตรได้ที่เพจ Facebook มหกรรมคอนเสิร์ตการกุศล Hope for Health มาร่วมกันสร้างความหวังเพื่อสุขภาพที่ดี